ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะมาชี้แนะสอนวิธีการซ่อมเจ้านี่ครับผมเขาเรียกว่าไดโว่ก็ชาวสวนชาวไร่ก็ยังใช้อยู่นะครับผมคำว่าอาการของมันก็เสียบมาตืดไม่ทำงานเดี๋ยวเสียบดูนะครับ คอยฟังเสียงนะครับผม อ่าครับผมได้ยินไหมครับตอด ดีไหมครับโอเคชักปลั๊กครับเดี๋ยวควันจะออกครับผมเราต้อง อย่าไปลองนานครับว่ารู้มันไม่ทำงานแล้วก็ลองเราอย่าไปเสียบนานนะครับผมเดี๋ยวเอาเครื่องมือก่อนนะครับผม อ่าเบื้องต้นเบื้องต้นเลยอ่ะไม่ยากครับผมเราตรวจเช็คก่อนครับดูใบพัดมันอ่าน็อตตัวนี้ออกกันผมสามตัวนี่ครับเราแกะดูใบพัดก่อนว่ามีเศษอะไรขังอยู่หรือเปล่าครับ อ่าแกะดูก่อนเลยครับทำตามขั้นตอนครับผมแบบถ้ามันบ้างก็ดูช่างหนูยังไงก็ พอตรวจเช็คได้ก็เผื่อเจออาการพอซ่อมได้ก็ทำได้เลยครับ นั่นถอดลงมาครับถอดมาแล้วลองมือปั่นนี่ดูครับหมุนไหมอ่าโอเคหมุนนะครับอ๋อโอเคใช้ได้ เห็นไหมครับถ้าบางทีมันติดอะไรต่ออะไรก็เรียกเศษดินเศษกรวดมันจะหมุนได้ไปอย่างนี้คือถือไปนะครับนี่อย่างนี้ถือไป อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรา ลองเสียบปลั๊กต้องใช้เช็คแรมดูก่อนนะครับผมถ้าเสียบแล้วถ้าเราจะจับไม่ได้นะครับผมเผื่อมันลงกาวนะครับอ่าเสียบปลั๊กก่อนนะครับแตะดูครับผมเงาบังหน่อยครับว่าแสงแดดมันมี เห็นไหมครับไม่มีไฟแดงอ่าเพราะมีไฟแดงเราจับได้ลองปั่นดูครับ โอ้ไปนะครับถ้าไปแล้วชักปลั๊กครับหมับแล้วเสียบใหม่นะครับดูนะครับ นี่เสียบใหม่ไม่ไปครับผมอย่างนี้แสดงต้องมีปัญหาอีกอีกขั้นตอนนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คนะครับนี่ครับดูไว้ตัดปัญหาท่อนนี้แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูท่อนนี้อีกขั้นตอนหนึ่งเพราะด้านนี้มันมีอะไรเดี๋ยวช่างหนูจะถอยดูนะครับ ยกมาเลยครับยกเครื่องมือมาเลยไม่ต้องยกไปยกมานะครับผม ใช้เบอร์อะไรเอ่ยนี่น่าจะใช่นั่น โอเคครับ แกะออกมาครับตรงนี้เป็นน็อตน่าจะเป็น น่าจะเป็นน็อตเกียร์ปล่อยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เอาละครับผม อันนี้เป็นน็อตเกียร์ปล่อยนะครับ วางนี้ โอ้โหเราโหแรงครับนี่ระวังนะครับมือไม้หักได้นะครับผม โอ้โห ใช้กำลังหน่อยนะครับอ่า โอเคนะครับอันนี้ค่อยๆยกมานะครับ นี่ นี่ดูให้ดีโอลิงนี่ระวังครับถ้ามันเก่าจัดเราต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเราใส่ไปใหม่แล้วมันจะ น้ำเข้าได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คดูครับนี่ครับมันมีคอนเดนเซอร์นะครับ โอ้โหนี่ไหมครับเห็นไหมครับอะไรครับไส้แตก <laughs> ถอดมาเลยนะครับโอ้ยรอเขาน่าจะเปลี่ยนมาแล้วแต่มันคงจะแตกอีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลากคอมันออกมาสิครับเราก็จะเจอสาเหตุตรงนี้ ว่าตอนนี้มันค่าเท่าไหร่นะครับ ถอดมาครับมันมีรอยเขาขาเชื่อมมาไว้โอ้ย เราก็ต้องใช้หัวแรงนะครับผมรอสักครู่นะครับ ครับผมงานนี้ต้องมีผู้ช่วยนะครับผมตัวละครตัวที่สามนะครับผมเสียบไปก่อนเลยครับรอหัวแรงรอสักครู่นะครับนี่ครับเขาเรียกว่าอาการ ไส้แตก อมมาเลย เดี๋ยวต้องพันผ้าเทปนะครับตัวนี้สายไฟเห็นไหมครับมัน เจอความร้อนครับ เป็นรอยออกมา นี่ครับเขาเรียกว่าไม่ต้องวัดนะครับผมอย่างนี้ไส้ทะลักสักขนาดนี้ครับผมเดี๋ยวเราต้องออกครับผมค่าเท่าไหร่ครับดูนะครับผมเห็นไหมครับสิบแปดไมโครฟารัดนะครับผมสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอาออกก่อนเลยครับอาการนี้เขาเรียกว่าไส้ทะลักระเบิดออกมา มันเลยไม่มีกำลังนะครับผมแคปคาปานี้เป็นแคปช่วยสตาร์ทนะครับผม ถ้าไม่มีจะสตาร์ทไม่ได้ ช่างหนูรู้ทันทีนะครับถ้าตืดแล้วเสียบปลั๊กแล้วไปนี่จบเลยครับต้องมีผู้ร้ายแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวแคปคาปานะครับ อ๋อ โอเคนะครับสิบแปดไมโครนะครับผม สิบแปดไมโครฟารัดสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผม เราก็ต้องเชื่อมนะครับ ไล่ปกี้ไปก่อน ถ้าไม่ไล่นี่มันก็จะไม่อมนะครับ มันทำให้เราเชื่อมเน้นยากมากเลยครับผม นี่ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยพอเทปก่อนครับผม ครับผมเราเห็นรอยรั่วตรงนี้ไม่ได้ครับต้องพันครับถ้าเกิดไปแตะโดนโครงนี้ โอกาสช็อตได้เสมอนะครับแต่สำหรับปั๊มไดโว่นี้เราไม่แนะนำให้เวลาใช้งานอยู่เราไม่แนะนำให้ลงไปที่บริเวณที่เขาใช้นะครับผมเพราะว่าถ้านานๆหลายปีจัดมันเกิดอาการรั่วได้ช็อตเราได้เลยครับผม มันหมุนวนลำบากก็ต้องใช้แบบนี้นะครับ ป้องกันไม่ให้มันโดนโครงนะครับผมเผื่อเราเสียบปลั๊กกับซ้ายกับขวานี่มีโอกาสโดนได้ครับผมถ้าสายที่โดนนี้เป็นสายนิวตันหรือดินนี่ก็จะปลอดภัยถ้าเกิดเป็นลายนี่ตายเลยครับผมช็อตคนได้นะครับ อันนี้เลยครับผม ต้องพันนะครับอันที่จริงแล้วตัวเบื้องต้นเลยน่าจะเป็นตัวแคปที่ตัวเสียบช็อกเก็ตนะครับผมน่าจะไม่ใช่ตัวนี้เรามีตัวนี้มาแล้วก็เปลี่ยนไปตามนี้ครับผม ต้องป้องกันให้ดีนะครับผมมันอันตรายนะครับเครื่องในน้ำน้ำก็ไฟได้ ง่ายครับมันช็อตกันได้เลยครับผมถ้าโดนถ้าเผลอเลือลงไปถึงที่นี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็วางไว้ครอบตามเดิมนะครับผม เราต้องตรวจเช็คดูก่อนถ้าโอลิงเนี้ยถ้ามันเก่าอันนี้คือยังใหม่อยู่นะครับผมถ้าเก่าต้องเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันเข้าได้นะครับครอบไปเลยนะครับผมนี่มันก็จะไม่โดนโครงอะไรแล้วครับ เพราะมันอยู่ในแนวนอน งับ เข้าไปอย่างนี้เอาให้ตรงที่นะครับ หันตามร่องตามรอยให้มันครับมุมมันมีครับผม งับเข้าไปใหม่นะครับหันให้ตรงที่นะครับ น่านโอเคล็อกนี้ครับโอเคเลยครับผม ใส่เข้าไปครับมันเป็นน็อตเกลียวนะครับผม พอตื้อๆมือก่อนครับแล้วค่อยไล่ทีหลังนะครับ อ้าวบิดสักหน่อย ใจเย็นหน่อยนะครับ โอ้ย ดูนะครับ แหวนนี่ต้องใส่นะครับไม่ใส่ไม่ได้มันคลายได้นะครับ แน่นอนเลยครับผม อ่า อ่าครับผม ทีนี้ลองมาลองเสียบดูนะครับ เสียบไฟดูนะครับผม อ่าเห็นไหมครับ อ่าครับผม อ่าครับผมที่รับประกอบนี้ก่อนนะครับ ใส่ไปครับทีละตัว เขาเรียกกองสิ่งสกปรกนะครับก็บางคนก็ต้องอาใช้ผ้าเขียวหุ้มหน่อยนะครับผมว่าถ้ากวดหินดินทรายหรือหอยเขาเรียกว่าหอยขมนะครับมันจะเข้าไปได้นะครับผมเข้าไปคาตายก็มีนะครับแต่นี่โชคดีครับไม่มีไม่มีคาแต่เจ้าของเขาบอกว่าใช้แล้วเก็บขึ้นบ้านเลย เก็บ อ่าขันพอตึงมือนะครับ นั่น อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับผม ต้องลองให้ดูนะครับผมว่ามันใช้ได้หรือเปล่าแต่ต้องได้แล้วครับผมพุ่งโป๊ขนาดนั้นนะครับผม นี่ครับมานี่เลยครับผมมาตั้งไปนี่เลยครับ เดี๋ยวนะปลั๊กไปก่อนครับอยู่ห่างหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำมันปุ้งหล่นปลั๊กได้นะครับผมมานี่เลยครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะเสียบปลั๊กนะครับผมมันจะสะบัดล้มหรือเปล่าลองดูครับเอาพอขึ้นออกนะครับ โอ้ แรงครับผม อ่าก็แค่นี้ก็พอจะรู้แล้วมั้งครับผมหรือลองอีกทีครับ นั่นครับผมโอเคครับแค่นี้ก็รู้แล้วครับผมเรียบร้อย แรงหน้าดูเลยครับผมต้องทำให้ดูครับเพื่อความมั่นใจบอกว่าทำแล้วใช้ได้จริงหรือเปล่าต้องได้ครับผมถ้าทำมันหมุนต้องได้ครับนั่นเดี๋ยวครับทีนี้ทางหนูจะมาสรุปให้ฟังนะครับผมก็ง่ายๆสำหรับเจ้าไดโว่ตัวนี้ก็เห็นอยู่นะครับมันระเบิดแตกออกแต่ถ้าบ้านๆพอมันเป็นอาการนี้ตื้อตาดบางทีมันไม่บวมไม่แตกเหมือนอย่างนี้ช่างหนูโอ้โหน้ำเข้าตาครับช่างหนูก็แนะนำให้เปลี่ยนไปเลยนะครับเอาไมโครตามนี้มันสิบแปดไมโครคือสิบแปดนะครับ อย่าไปหาสูงกว่านี้อย่าหาต่ำกว่านี้ครับผมอย่าไปใช้สิบห้าไม่ได้เพราะแรงรอบเขามีเท่านั้นก็เอาตามที่เขาใส่มานะครับผมสิบแปดก็คือสิบแปดนะครับผมบ้านๆถึงไม่บวมไม่แยะไม่มีมิเตอร์วัดให้เปลี่ยนไปเลยครับตามขั้นตอนที่หนูครับเขาไม่เห็นอย่างนี้ก็เปลี่ยนไปเลยโอเคครับง่ายๆนะครับผมนั่นแฉะเลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ช่างหนูก็จบเพียงแค่นี้ครับผมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่างหนูนะครับผมมีอะไรดีๆช่างหนูจะนำมาบอกนะครับผมแล้วก็ทำตามช่างหนูแล้วเก่งทุกคนนะครับผมทำได้แบบบ้านๆนะครับโอเคครับสวัสดีครับแหลงน่าดูครับแหลงสั่งได้ โยนทิ้งอย่างเดียว